โอเคครับ เรื่องนี้เนาะเราจะมาดูเรื่องของการหาปริพันธ์ ของฟังก์ชัน ประเภทที่เรียกว่าฟังก์ชันตรรกยะ โดยการแยกเศษส่วนย่อยเราจะมาคุยกันก่อนว่าฟังก์ชันตรรกยะคืออะไรเนาะก่อนที่เราจะมารู้ว่าทำอะไรครับอันนี้ผมสลับเอาเรื่องนี้ขึ้นมาก่อนเกี่ยวกับฟังก์ชันตรีโกณแล้วเป็นฟังก์ชันตรีโกณยาวๆ2-3 คาบเลยนะครับอ่ะ อันนี้ขอทบทวนพื้นฐานก่อน ถึงตอนนี้เราอินทิเกรตพหุนามเป็นแล้วเนาะ พหุนามไม่มีปัญหาเลยใช่ปะฟังก์ชันที่อยู่ในรูปแบบ อินทิเกรต 2x กำลัง2บวก 3x บวก1 dx อย่างเงี้ยมีปัญหาไหมครับ ไม่มีเนาะเราสามารถอินทิเกรตได้ธรรมดา ใช่ไหมเพราะว่าเรารู้ตัวแรกอินทิเกรตยังไงตัวที่2อินทิเกรตยังไงตัวที่3อินทิเกรตยังไง คราวนี้ เราอยากจะเริ่ม หาเครื่องมือที่จะใช้ในการอินทิเกรตฟังก์ชันที่ยากขึ้น ถัดจากฟังก์ชันพหุนาม ฟังก์ชันทางพีชคณิตเนาะเราจะเป็นฟังก์ชันพีชคณิตก่อนฟังก์ชันทางคณิตวิเคราะห์พีชคณิตเนี่ยคือฟังก์ชันที่เอาจากพหุนามก่อนเริ่มจากพหุนาม บวกก็แล้วบวกเอาพหุนามสองอันบวกกันก็ได้พหุนาม เอาพหุนามคูณกันสองพหุนามก็ได้พหุนาม พหุนามลบกันสองพหุนามก็ได้พหุนาม แต่ถ้าพหุนามหารพหุนาม ไม่จำเป็นต้องได้พหุนามกลับคืน เอาพหุนามหารพหุนามสิ่งที่ได้กลับมาคือสิ่งที่เรียกว่าฟังก์ชันตรรกยะ ฟังก์ชันตรรกยะจะอยู่ในรูป px หารด้วย qx โดยที่ทั้งเศษและส่วนเป็นพหุนามนะครับพหุนามคืออะไรเนาะพหุนามก็คือฟังก์ชันที่อยู่ในรูปหนึ่งตัวแปร และ ทุกอันเนี่ยมีกำลังเป็นจำนวนเต็ม ที่เป็นจำนวนเต็มบวก อันนี้ไม่ถือว่าเป็นพหุนามนะครับอันนี้ถือว่าเป็น ฟังก์ชัน ที่มีกำลังเป็นจำนวนเต็มลบเนาะ เป็นฟังก์ชันตรรกยะนะครับอ่ะดูตัวอย่างฟังก์ชันตรรกยะหน่อย1หาร x ลบ1ข้างบนเป็นพหุนามเพราะเป็นค่าคงตัวค่าคงตัวเป็นพหุนามชนิดหนึ่งนะครับ เวลาเราจะเรียงพหุนามสิ่งที่เราจะเรียงเราเรียงไม่ได้เหมือนตัวเลขเนาะเราบอกไม่ได้ว่าพหุนามตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนี้ขนาดนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราสามารถจัดอันดับได้ คือเราจะจัดอันดับด้วยระดับขั้นหรือว่าดีกรีของพหุนาม ดีกรีของพหุนามคือกำลังสูงสุด ของตัวแปรที่อยู่ในพหุนามนั้น ที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับถ้าเป็นศูนย์เนี่ยเราผมไม่ขอนับระดับขั้นแล้วกันนะถ้าเป็นหนึ่ง อันนี้มีตัวแปรไหมครับ ไม่มีตัวแปรเลยเนาะแสดงว่าระดับขั้นก็คือศูนย์ ข้างล่างเนาะ ระดับขั้นของพหุนามคืออะไรครับดีกรีคืออันนี้เป็นพหุนามดีกรีหนึ่งใช่ปะเพราะ กำลังสูงสุดของ x คือ x กำลังหนึ่ง 2x พหุนามกำลังอะไรครับ กำลังหนึ่งเพราะ 2x คือ มีแค่ x กำลังหนึ่งตัวเดียวเนาะคราวนี้ x กำลังสองบวกหนึ่งกำลังอะไรครับ กำลังสองใช่ปะเพราะมี x กำลังสองเป็นกำลังที่สูงสุดของ x 2x กำลังหนึ่งเนาะ x กำลังสองกำลังหนึ่งคราวนี้ x บวกสี่กำลังหนึ่งใช่ปะ ข้างล่างกำลังอะไรครับเนี่ย พอคูณกันแล้ว x ลบหนึ่งกำลังหนึ่งใช่ปะ เอา x บวกหนึ่งมากำลังสองจากกำลังหนึ่งกลายเป็นกำลัง สองกำลังสองคูณกับข้างล่างกำลังหนึ่งกลายเป็นกำลัง สามถูกไหมครับกำลังมันบวกกันเนาะเวลาเราคูณกัน นะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นจาก x กำลังสองเป็น x กำลังสามเนาะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าสี่ตัวอย่างแรกเนี่ยพหุนามมีดีกรีของเศษน้อยกว่าส่วน อันนี้ดีกรีเศษน้อยกว่าดีกรีส่วนนะครับผมจะขอเขียนแบบง่ายๆเนาะ ดีกรีของเศษ น้อยกว่าดีกรีของส่วน อันนี้เราจะเรียกว่าฟังก์ชันตรรกยะแท้นะ แท้เนาะหรือว่าเรียกว่า proper rational function สองตัวอย่างหลังแปลกไปกว่าเพื่อนเนาะ อันนี้ข้างบนกำลังอะไรเอ่ย กำลังสี่ข้างล่างกำลังสอง อันนี้ข้างบนกำลังห้าข้างล่างกำลังสาม อันนี้เป็นฟังก์ชันตรรกยะไม่แท้นะครับ แต่ก็ยังเป็นฟังก์ชันตรรกยะอยู่นะ งงไหม นะครับ แต่ว่า เราลองมาดูซิว่าแล้วฟังก์ชันตรรกยะเนี่ยมันจะแน่แค่ไหนกันเชียวเราจะ integrate มันได้ไหมนะครับ integrate x ลบหนึ่งเอ้ยหนึ่งส่วน x ลบหนึ่ง integrate ได้ไหม ได้อันนี้ไม่มีปัญหาเลยทำมาเมื่อกี้เลยใช่ป่ะ integrate x ลบหนึ่งเนี่ย ใช่ไหมครับ integrate ผมขอเขียนสีน้ำเงินเนาะ integrate หนึ่งส่วน x ลบหนึ่ง dx อันนี้ integrate ง่ายมากเลยเพราะทำมาแล้วใช่ป่ะ มันอยู่ในรูปหนึ่งส่วน สิ่งเดียวที่ขัดขวางเรากับการ integrate ก็คือมันกลายเป็นก้อนใหญ่ไปนิดนึงเนาะทำเป็นก้อนเล็กลงได้ใช่ป่ะครับ u เท่ากับให้ u เท่ากับ x ลบหนึ่งใช่ไหมก็เป็นก้อนเล็กลงละใช่ไหม งั้น du เท่ากับเท่าไหร่ครับ dx ใช่ป่ะ นั่นหมายความว่านี้ก็จะกลายเป็น integrate หนึ่งส่วน u du ใช่ไหมครับ integrate หนึ่งส่วนได้ log เนาะอันนี้เราต้องจำได้นะครับเราใช้ log เยอะมากนะในนี้บวก c นะครับ โอเคนะ เห็นไหมเอ่ย ดังนั้นเราเห็นแล้วว่า อันนี้ก็คือ ln ของค่าสัมบูรณ์ของ x ลบหนึ่งบวก c แสดงว่าฟังก์ชันตรรกยะก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเนาะ integrate ได้อย่างน้อยได้ตัวแรกแล้ว ตัวที่สองได้ไหม ดูโทษนะครับ integrate 2x หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่ง integrate ได้ไหม ได้นะตัวนี้ก็ยังได้อยู่เนาะ integrate 2x หารด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ dx อันนี้ผมให้เป็นบ้านนะ แต่ลองให้ u นะครับ ให้ u เท่ากับเท่าไหร่ดี u เท่ากับข้างล่างชีวิตเราก็จะง่ายเนาะ x กำลังสองบวกหนึ่งนะครับ อันนี้มันก็จะออกมาเป็น ln นะของ x กำลังสองบวกหนึ่งบวก c อันนี้ให้เป็นการบ้านนะครับ ลองไปดูว่าจริงไหมที่ผมบอกเนี่ยนะครับ ln ของ x กำลังสองบวกหนึ่งโอเคนะ แล้วถ้าสมมติว่ามีอันเนี้ย เรารู้อันนี้แล้วเนาะรู้อันนี้เนาะ อันนี้เรารู้วิธี integrate ไหม integrate ของ 2x บวก1หารด้วย x กำลังสองบวก1 dx ไม่เหมือนเมื่อกี้เนาะ เมื่อกี้เราเห็นได้ชัดเลยว่า u เป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง du ก็คือ 2x dx เนาะ 2x dx มันถูกไปได้นี้เลย แต่นี้ด้าน b บวกหนึ่งแต่โชคดีของเราอีกแล้ว บวกหนึ่งมันอยู่ที่เศษ เวลาเศษมันบวกกันในเศษส่วนที่ส่วนเดียวกันเนี่ยทำอะไรได้ครับ กระจายได้เนาะนะมาเป็น 2x ส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง dx บวกหนึ่งส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง dx ฝั่งแรกเนี่ยเรารู้ว่าจะ integrate ยังไง ไอ้ด้านขวานี่ล่ะเราจะรู้ไหมว่าเราจะ integrate ยังไง อันนี้ขอทบทวนนะครับอันนี้สูตร ทบทวนนะครับว่าถ้าเราจะ integrate นะหนึ่งส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง dx นะครับ วิธีการ integrate นะ อันนี้เราจะออกได้มาเป็น arc tan เลยนะ นี้ได้ arc tan x บวก c นะครับ นี้ทวนดีไหมว่าสูตรมายังไงเดี๋ยวทวนหน่อยแล้วกันเนาะแต่ว่าไม่รู้จะใช้เวลาเยอะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอทวนหน่อยเนาะถ้าอยากแต่เนี้ยเป็นสูตรที่ผมบอกเลยว่าต้องจำนะครับ เพราะว่าถ้ามานั่งคิดใหม่ทั้งหมดเนี่ยมันก็ได้ แต่ว่าจะใช้เวลาเยอะเนาะแต่นี้สูตรต้องรู้นะครับ integrate x กำลังสองบวกหนึ่ง dx เนาะได้ arc tan นะครับ แต่ก่อนที่จะไปสูตรนี้ ก่อนที่จะไปดูสูตรนี้ ผมขอให้ดูอีกอันหนึ่งก่อน integrate หนึ่งส่วน x กำลังสองบวก a กำลังสองอันนี้คล้ายกับอันนี้มากเลยเนาะเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้ a ไม่ใช่หนึ่งเนาะ a อาจจะเป็นอะไรก็ได้นะเราจะ integrate ได้อะไรเอ่ย มันจะเป็นหนึ่งส่วน a อะไรสักอย่างเนาะดังนั้นมันจะมายังไง เดี๋ยวผมขอให้ดูวิธีทำไปด้วยแล้วกันนะครับ จะทำคล้ายๆกับสไตล์เมื่อกี้ เพราะเรารู้แบบว่า ถ้าหนึ่งมันสำคัญนัก อยากให้หนึ่งมันมีใช่ไหม ฉันก็จะเก็บหนึ่งไว้นะครับ เก็บหนึ่งยังไงให้ตรงนี้เป็นหนึ่งก็ต้องเอา a กำลังสองออก ก็จะกลายเป็น integrate หนึ่งส่วนเอา a กำลังสองออกนะครับ แล้ว x กำลังสองอ้าวแต่มัน a กำลังสองแล้วก็ต้องเอา a กำลังสองหารไป คราวนี้มีหนึ่งให้สมใจแล้วนะครับ แต่คราวนี้ อ้าว x กำลังสองส่วน a กำลังสอง มันจัดรูปให้อยู่ในรูปตัวแปรเดียวได้เนาะเป็นตัวแปรแล้วกำลังได้เลย ในฐานเดียวนะครับ ผมจะจัดรูปแบบนี้เนาะหนึ่งส่วน a กำลังสอง คูณด้วย x ส่วน a ทั้งหมดยกกำลังสองบวกหนึ่ง dx นะครับ คราวนี้ รูปอันนี้กับอันนี้คล้ายกันมาก ใช่ไหม คล้ายกันเพียงแต่ว่าเราเปลี่ยนตัวแปรเท่านั้นเอง ถูกปะ จาก x เป็น x ส่วน a ผมก็เลยจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะ ให้ u เท่ากับ x ส่วน a du ก็เลยเท่ากับเท่าไหร่ครับ a เป็นจำนวนจริงเนาะก็เลยเป็นหนึ่งส่วน a dx อันนี้ผมจะเห็นว่าเมื่อ a มากกว่าศูนย์นะ ไม่เอ่ย ดังนั้นผมสามารถจัดรูปได้เนาะ อันเนี้ยหนึ่งส่วน a กำลังสองคืออะไรนะหนึ่งส่วน a คูณหนึ่งส่วน a คูณหนึ่งส่วนอะไรนะครับ x ส่วน a ทั้งหมดยกกำลังสองบวกหนึ่ง dx จัดรูปนะครับ เรามีหนึ่งส่วน a dx หนึ่งส่วน a dx แสดงว่าอันเนี้ยก็จะกลายเป็นเอาหนึ่งส่วน a ออกมาได้ใช่ไหมเป็นค่าคงตัวหนึ่งส่วน a ที่เป็นสีเขียวก็จะกลายเป็น du นะครับ x ส่วน a เป็น u กำลังสองบวกหนึ่ง อ้าว เหมือนเมื่อกี้เลยนี่หว่าใช่ไหม หนึ่งส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง dx อันนี้หนึ่งส่วน u กำลังสองบวกหนึ่ง du นะครับ แสดงว่าอันเนี้ยจะเท่ากับหนึ่งส่วน a คูณกับ arc tan ของ u บวก c ใช่ไหม ซึ่ง u ของเรามันคืออะไรนะ arc tan นะครับของ x ส่วน a บวก c อันนี้เป็นสูตรที่เราอาจจะต้องรู้นะครับ ดังนั้นเนาะเดี๋ยวผมขอเขียนสรุปนะครับ ดังนั้น1ส่วน x กำลังสองบวก a กำลังสอง dx เท่ากับ1ส่วน a arc tan นะครับ x ส่วน a บวก c มีสูตรนี้หากินได้ทั้งเรื่องนี้เลยนะครับ มันไม่มีกรอบให้ผม ทำไมขอตีกรอบนะครับ โอเค เนาะ อันนี้เป็นสูตรที่เราควรจะรู้นะครับแต่ผมขอทบทวนที่มาเนาะตามนี้นะ อ่ะ คราวนี้เราเริ่มพอคิดได้แล้วว่า แสดงว่าถ้าเป็นหนึ่ง ส่วน พหุนามกำลังหนึ่ง ชีวิตโอเค ใช่ไหมหนึ่งส่วนพหุนามกำลังหนึ่งมันน่าจะใช้เทคนิคประมาณนี้ได้ หนึ่งส่วนพหุนามกำลังสอง ก็ไม่ได้แย่มาก แล้วถ้าเป็น ส่วนพหุนามกำลังเยอะๆเยอะๆแบบนี้ล่ะเราจะทำยังไงนะครับ อันนี้คือเป้าหมายที่เราจะมาเรียนกันในบทเรียนนี้เนาะ เราจะใช้ building blocks ที่เป็นฟังก์ชันที่เราสามารถ integrate ได้เนี่ยสร้างฟังก์ชันที่ยากขึ้นในหนึ่งแง่ หรือในแง่กลับกัน เอาฟังก์ชันที่ยากขึ้น break มัน down เนาะพยายามทำลายมันเป็นแยกเศษส่วนย่อยๆแล้วค่อยมา integrate แต่ละส่วนย่อยๆนะครับเป็นเหมือนกลยุทธ์รบเนาะแบ่งศัตรูให้เป็นเล็กๆนะครับ อ่ะ คราวนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วเทคนิคเนี่ย มัน effective หรือว่ามัน ได้ผลจริงไหมนะ ถึงตอนนี้นะครับเรารู้วิธีการหาปริพันธ์ของสองตัวนี้แล้ว ใช่ไหม เราดูตัวอย่างตั้งต้นก่อนเนาะเรามีการหาปริพันธ์ของ1ส่วน x ลบ1แล้วก็ 2x ของ x บวก1กำลังสองx กำลังสองบวก1เนาะ ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันก็คืออะไรนะ ln ใช่ไหมครับของ x ลบ1บวก c ใช่ป่ะอันนี้หามาแล้ว จากหน้าที่แล้วนะครับ จากหน้าที่แล้วนะอันนี้ไม่ได้ของใหม่นะครับ อันนี้เท่ากับอะไรเอ่ย ln นะของ x กำลังสองบวก1บวก c จากหน้าที่แล้วเหมือนกันนะครับหาแล้วเนาะ หรือถ้าจะเช็คง่ายๆก็คือ diff ตัวนี้เราจะได้ตัวนี้เลย diff ตัวนี้นะครับเราก็จะได้ตัวนี้ ก็เสร็จแล้วเนาะ โอเคไหมครับตอนนี้ เราจะใช้สมบัติของปริพันธ์ ในการจัดรูปบ้างดีกว่า เราบอกว่าเรารู้สองส่วนย่อยๆแล้วถ้าเกิดเราเอาสองอันมาบวกกันมันก็คือเอาอันนี้บวกอันนี้ถูกไหมในแง่หนึ่งถูกไหมครับ แต่อีกแง่หนึ่งมันก็จะบอกว่า ถ้าเรามีปริพันธ์ของฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g เนาะ เวลาเรา integrate เราบวกกันก่อนค่อยมา integrate ก็ได้ใช่ปะ มันทำอย่างนี้ก่อน integrate ก็ได้ ใช่ไหมครับ บวกกันก่อนที่จะ integrate ได้ แต่คราวนี้ มันบวกกันเนาะ แล้วมันเป็นฟังก์ชันตรรกยะไม่ต้องคิดถึงอะไรนะคิดถึงเศษส่วน ถามว่าเศษส่วนเราจะบวกกันได้ง่ายเนี่ยส่วนต้องทำยังไงกันครับ ส่วนต้องเท่ากันเนาะเราควรจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อน เรามีส่วนเท่ากันเนี่ย ข้างล่างส่วนอันนึงเป็น x ลบหนึ่งอีกอันนึงเป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง จะทำส่วนให้เท่ากัน เราก็ต้องมีทุกอันเลยถูกปะ ไอ้หน้าไหนเสนอมาเราก็ต้องเอามันหมดถูกไหม เราก็ต้องเอาทั้ง x ลบหนึ่งแล้วก็ x กำลังสองบวกหนึ่งด้วยนะครับ x ลบหนึ่งก็มี x กำลังสองบวกหนึ่งก็ต้องมี เดี๋ยวนะผมขอเอาเป็นขั้นก่อนที่จริง ดังนั้นแสดงว่าเนี้ย สิ่งที่ขาดไปคือ x กำลังสองบวกหนึ่งที่ส่วนถูกไหมครับ แต่เอา x กำลังสองบวกหนึ่งไปคูณที่ส่วนอย่างเดียวเนี่ยมันจะเปลี่ยนค่าของฟังก์ชันเวลาจะคูณเนาะเราต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ อันเนี้ยค่าก็จะไม่เปลี่ยนเนาะเพราะเหมือนคูณด้วยหนึ่ง แต่คราวนี้ส่วนอ่ะมันดันอยู่ข้างล่างด้วยแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับ 2x นะครับส่วน x กำลังสองบวกหนึ่ง คราวนี้ส่วนหายอะไรไปครับ มันมีแค่ x กำลังสองบวกหนึ่งเนาะเราต้องเอา x ลบหนึ่งมาด้วย แล้ว x ลบหนึ่งเนี่ยก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนไม่มันหายใช่ไหมเอ่ย โอเคไหม คราวนี้ส่วนเหมือนกันยังครับ ส่วนทั้งสองพจน์เหมือนกันแล้วใช่ปะ แสดงว่าผมสามารถรวมเป็นเศษส่วนเดียวได้นะครับ เป็น x กำลังสองบวกหนึ่ง บวกกับ 2x คูณ x ลบหนึ่งนะครับ ข้างล่างเป็น x ลบหนึ่ง คูณกับ x กำลังสองบวกหนึ่ง โอเคเนาะ นั่นหมายความว่า ถ้าสมมติว่าผม รวบยอดเนาะมันจะกลายเป็น 3x กำลังสอง บวกลบ 2x นะครับลบ 2x บวก 1หารด้วย x กำลังสาม ลบ x กำลังสองบวก x ลบ1อันนี้ลองไปเช็คดูได้นะครับ ว่าข้างล่างคูณกันได้แบบนี้ข้างบนคูณกันได้แบบนี้ แต่ถามว่าถ้าเกิดเราให้ฟังก์ชันนี้มาเลยฟังก์ชันนี้อาจจะ integrate ได้ไม่ยากเนาะมันเห็นว่ามันแทนค่าได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราให้ฟังก์ชันแบบนี้ ชีวิตมันจะยากกว่าการให้ฟังก์ชันแบบนี้เยอะเลย ในขณะที่แต่ละ step มันเท่ากันทุกอันเลยอ่ะ อันนี้เป็นแง่คิดของการใช้เทคนิคทางพีชคณิตนะครับ พีชคณิตเนี่ยสมบัติอย่างที่มันดีคือมันเท่ากับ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 ไปเรื่อยๆเนาะเป็นการจัดรูปใช่ไหม แต่รูปบางอันเนี่ยมันอาจจะเหมาะกับการเทคนิคอย่างหนึ่งรูปบางอันอาจจะเหมาะกับเทคนิคอย่างหนึ่ง บางครั้งเนี่ย ฟังก์ชันตรรกยะจะให้มาในรูปแบบนี้ แต่เราจะหา integrate ได้เราต้องมาจัดให้อยู่ในรูปแบบนี้เพื่อสามารถหาแต่ละส่วนได้ โอเคไหม ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า มันจะเดายากมากเลยถ้าเกิดเอาฟังก์ชันนี้มาก่อนแล้วค่อยมานั่งหา integrate นะครับ ดังนั้นเนาะเดี๋ยวขอสรุปก่อน โอเคนะครับ ก็จะเท่ากับ อะไรนะ log ของ x ลบ1นะครับบวกกับ log ของ x กำลังสองบวก1บวก c เนาะโอเคไหม เราจะมาเรียนรู้นะครับว่าในห้องเนี้ยในของเราเนี่ยเราจะสามารถแยกฟังก์ชันตรรกยะเป็นฟังก์ชันที่อยู่ในรูปอย่างง่ายได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองฝึกก่อนนะครับเราลองฝึก รวมเศษส่วนอันนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้เวลาสัก2 นาทีเนาะ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ เดี๋ยวลองรวมเศษส่วนนี้ก่อน ทบทวนการรวมเศษส่วนนะครับ เราจะรวมเศษส่วนนะครับ3ส่วน x บวก2ลบ4ส่วน x กำลัง2บวก1เราจะรวมเศษส่วนได้ส่วนต้องเหมือนกันใช่ไหม ดังนั้นส่วนของเราเนี่ยต้องมีทั้ง x บวก2ต้องมีทั้ง x กำลัง2บวก1แสดงว่าตัวแรกเนาะสิ่งที่ขาดไปก็คือ x กำลัง2บวก1ใช่ไหมครับก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนเนาะให้เป็น1ใช่ไหมส่วนตัวแรกเนี่ยมันขาด x กำลัง2บวก1แต่จะคูณแค่ส่วนมันก็ไม่สมเหตุสมผลเพราะมันเปลี่ยนค่าเนาะต้องคูณทั้งเศษและส่วนนะครับ ลบ4ส่วน x กำลัง2บวก1สิ่งที่ขาดไปจาก x กำลัง2บวก1ในส่วนก็คือ x บวก2เนาะ ดังนั้นเราคูณเราก็ต้องเอา x บวก2คูณทั้งเศษและส่วนนะครับ พอมีอันนี้เนาะแสดงว่าส่วนเนี่ย เหมือนกันแล้วใช่ปะเหมือนกันปุ๊บคูณรวมกันได้นะครับเป็นเศษส่วนเดียวเนาะ เป็น x กำลัง x บวก2คูณกับ x กำลัง2บวก1ส่วนข้างบนก็เป็น3คูณ x กำลัง2บวก1ลบ4คูณ x บวก2นะครับ ใช่ไหมเอ่ย ก็ข้างบนนะครับก็จะกลายเป็น 3x กำลัง2ลบ 4x เนาะเป็นบวก3แล้วก็ลบ8ได้ลบ5ใช่ไหมเอ่ย ถ้าเราคูณกันนะครับ 3x กำลัง2ใช่ไหม ลบ 4x เนาะแล้วก็มาอันนี้ได้บวก3นะครับ3คูณ1บวก3ลบ4คูณ2ได้ลบ8บวกได้ลบ5เนาะ หารด้วยข้างล่างนะครับ เป็น x กำลัง3เนาะ บวก 2x กำลัง2บวก x บวก2นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราจะ integrate 3x กำลัง2ลบ 4x ลบ5ส่วน x กำลัง3บวก 2x กำลัง2บวก x บวก2เนี่ย ที่จริงแล้วอ่ะมันจะเท่ากับ integrate ของ3ส่วน x บวก2 dx ใช่ไหม ลบ4ส่วน x กำลัง2บวก1 dx ใช่ไหมครับ ซึ่งข้างล่างเนี่ยข้างหน้าเนี่ยง่ายเนาะ ข้างหน้าเนี่ยคือ3 ln x บวก2นะ ลบ4 arc tan x ใช่ไหมครับอันนี้ตามสูตรเนาะบวก4ดังนั้นเราเห็นว่าถ้ามีอันนี้ยาก แต่ถ้ามี อันนี้ปุ๊บชีวิตง่ายเลยถูกไหมครับ เราจะมาเรียนครั้งหน้าเนาะว่าเราจะสามารถเขียนฟังก์ชันตรรกยะให้อยู่ในรูปอย่างง่ายขึ้นยังไงนะครับเดี๋ยวเจอกันวันพุธหน้าครับผมพุธนี้เจอกันวันพุธครับโอเค